วันนี้วันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ข้าวทั้งหมด สี่สิบสองกล่อง
ตรงตรงนี้ครับ
หนึ่ง ฮะ พี่มาแจกอย่างนี้ใกล้ๆกันดิ ไปไหม เอายัง เออ อันนี้เป็นข้าวไข่เจียวนะครับอันนี้ข้าวกะเพราหมู
แจกเลยเปล่า
แจกเลยวันเนี้ย เดี๋ยว ฝนมันตก แม่ก็แจกคนละสองกล่อง ครับ เอาแจกน้ำหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอีกรอบก็ได้ครับไปเข้า ฝนตกนะครับวันนี้ฝนตก แหมคน วันนี้ฝนมันจะตกนะครับฝนตกหนักเลย วนวนได้นะครับวนได้ครับวนได้เอาให้หมด แจกให้หมด
ผมนึกมาไม่ทันแล้วฝนตก มันเป็นอะไรเอ่ย โอ้โหหน้าวน หน้าวนหน้าวน
เมาเลยครับเมาเลย
หน้าวนหน้าวน
ฝนตกครับ คนเลยมาน้อยก็ แจกแจกให้หมดครับ <laughs> แจกจนหมดครับหมดแล้วนะครับ
พี่ขอถุงเดียว
พอดีวันนี้ฝนตกหนักนะครับ เลยย้ายมาแจกฝั่งนี้ ข้าวหมด สี่สิบสอง กล่อง เฮียจ๋า บ๊ายบายหน่อย <laughs>